สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Altis สองพันสิบเอ็ด ดูโอ เกียร์ธรรมดานะครับ เจ็ด speed นำเสนอหนึ่งคันปลดป้ายนะครับ คันนี้ ผมรีวิวสีให้ดูรอบคันนะครับ สีทำมาอย่างดีนะครับ คันนี้ สองหมื่นกว่าเข้าห้องอบอย่างดีนะครับ นะฮะเนี่ย ผมให้ดูนะครับ ความพิเศษของคันนี้คือไฟหน้า TRD แท้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตเป็น TRD แท้นะครับ นะฮะสปอตไลท์แท้หมดเลยนะครับผม เนี่ยฮะ นะครับ มาพร้อมทะเบียนสวยๆเลยนะครับ หนึ่งสองสี่สามนะฮะเลขเก้านำหน้านะครับผม นะฮะ ไฟหน้าข้างซ้ายไฟ TRD นะครับ แท้นะครับ นะฮะสเกิร์ตเนี่ยครับ TRD นะครับ ตรงรุ่นนะครับนะครับ แท้นะครับผม นะครับ คันนี้ได้ ล้อรถบ้านด้วยนะครับเนี่ยครับเป็นล้อขอบสิบหกของปีสองพันสิบสี่นะครับ เนี่ยครับ ยางดอกเหลือๆเลยนะครับ เอาไปใช้ยาวๆเลยนะครับผม เนี่ยครับสีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ครับผมคันนี้ นะครับ ปีกข้างเป็นปีกข้างตัวใหญ่นะครับ นะฮะปีกข้างแท้ตัวใหญ่นะครับ ไปดูข้างหลังนะครับผม เนี่ยฮะชุดแต่งข้างหลังสเกิร์ตทรง TRD แท้นะครับผม เนี่ยครับ ให้ดูนะครับผม นะครับแท้นะครับผม โลโก้ TRD อยู่ครบนะครับ นะฮะ คันนี้บอกเลยพรีเมียมจริงนะครับทั้งการขับขี่ เครื่องเกียร์ดีไม่มีหอนนะครับเกียร์ไม่มีการหอนนะครับผม นะฮะ นะฮะผมให้ดูแถบข้างขวานะครับ นะฮะยางดอกแรงเหลือๆนะครับ เอาไปใช้ยาวๆนะฮะ ฟิล์มก็เป็นฟิล์ม Hi Kool เพิ่งติดมาเลยนะครับ ฟิล์ม Hi Kool เพิ่งติดมา สี่พัน บาทครับผม นะฮะโลโก้อะไรอยู่ครบนะครับ นะครับ ภาษี ปีหน้าหกเจ็ดเลยนะครับสิบสี่กุมภาพันธ์หกเจ็ด เดี๋ยวผมให้ดูข้างในนะครับ นะครับ คอนโซลสะอาดสะอาดนะครับเลี่ยมๆเลยนะครับผมไม่มีขาดไม่มีปิอะไรทั้งสิ้นนะครับ นะครับภายในสะอาดหอมนะครับ มีไฟที่เท้าด้วยนะครับผม นะฮะเก๊ะเก๊ะครบนะครับ วิทยุติดแอร์เย็นครับผมเนี่ยครับเจ็ด speed นะครับ นะครับ เบาะดำด้ายแดงหุ้มใหม่นะครับผม หุ้มเบาะดำแดงรูเลยนะครับ เดิมเหมือนเดิมโรงงานเลยนะครับผมเนี่ยฮะสภาพสวยมากนะครับเบาะ นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ นะฮะข้างหลังก็เหมือนกันนะครับผม สวยไม่มีขาดนะครับเพิ่งหุ้มมานะครับผม นะฮะ แผงประตูก็เดิมๆเลยนะครับผมสวย นะครับ ขับขี่ดีจริงๆครับคันนี้เนี่ยฮะ ข้างในนะครับสะอาดไม่มีเหม็นนะครับไม่มีกลิ่น นะฮะพวงมาลัยพวงมาลัยแบบ เลี่ยมๆเลยครับเนี่ยผมให้ดูใกล้ๆนะครับ ไม่ค่อยสึกนะครับคันนี้เป็น เจ้าของขับเองคนเดียวไม่เคยปล่อยเช่านะครับ ถึงจะเป็นปลดป้ายแต่ว่า ดูแลดีมากครับคันนี้ ผมให้ดู ข้างขวาข้างในนะครับ เนี่ยครับ รถไม่มีชนหนักนะครับคันนี้ นะครับ เบาะสวยนะครับผมเดี๋ยวผมติดเครื่องให้ดูนะครับ รถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ฮะ นะฮะ ไฟ engine อะไรโชว์ครบหมดติดเครื่องหายหมดนะครับ นะครับสตาร์ททีเดียวติดครับผม รอบนิ่งๆมีสปอตไลท์เนี่ยครับผม นะครับวิทยุติด นะครับแอร์เย็นเจี๊ยบ เดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่องนะครับ ผมไปฟังเสียงเครื่องครับผม นะครับผม เครื่องนิ่มนิ่มๆเลยนะครับเนี่ย นี่ผมติดเครื่องนะครับเงียบๆนิ่งๆเลยนะครับผม นะครับ คันหน้าเดิมๆนะครับนะฮะ คันหน้าเดิมๆเลยนะครับผม ฝาครอบครบ ไอ ดี ครบนะครับเนี่ยครับ คันนี้ความพิเศษก็คือกองเกิงไม่แตกด้วยนะครับเนี่ยฮะ กองไม่แตกนะฮะส่วนมากเราได้มากองแตกหมดคันนี้ก็กองไม่แตกนะครับแบตเตอรี่ Bosch ใช้ได้อีกยาวๆนะครับผม เนี่ยครับ นะฮะ เดี๋ยวผมไม่ดูข้างหลังครับ เดี๋ยวผมไม่ดูข้างหลังนะครับ ขับขี่ทางไกลสบายนะครับคันนี้ เอาไปโอ้โห ขี่ไม่อายใครครับ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับผม สวยเลี่ยมๆเลยนะครับ นะฮะ ไม่มีรูเจาะแก๊สด้วยนะครับทางเราทำให้หมดนี่ฮะ กาวเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับ นี่ฮะไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ไม่มีชนเลยครับคันนี้นี่ฮะ ฝาโปร่งหลังแท้นะครับเนี่ยฮะ นะฮะคิ้วเคิลเลดอยู่ครบนะครับไฟท้ายแท้หมดนะครับคันนี้ นะฮะ ดูรถทดลองขับ พรานนกห้ากทมนะครับ หรือต่างจังหวัด ผมมีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นะฮะสปอตไลท์ติดนะ ครับ มีบริการส่งถึงหน้าบ้านนะครับ นะฮะดอกยางข้างหน้านะฮะ ยังหนาๆเลยนะครับ ครับ ครับ รถดีจริงครับคันนี้ผมบอกเลยใครพลาดคันที่แล้วสีขาวคันนี้นี่แบบ โอ้โห ดีจริงครับช้างเผือกคันนี้ครับ โอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ